สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่ผมใช้เสียงในการอธิบายนะครับ สำหรับ build ในวันนี้ก็จะเป็น build สำหรับตัวละคร Atlas และ Atlas Prime นะครับ โดยผมจะแบ่งเป็น2 config นะครับ เพราะว่า config แรกที่ผมจะนำเสนอในวันนี้อาจจะมีการโดน nerf ในอนาคต ผมจึงทำ config ที่ 2 ไว้เพื่อปรับแก้หากมีการ nerf นะครับ แต่ถ้าไม่มีการ nerf ก็ไม่จำเป็นต้องปรับแก้นะครับ โดยผมจะทำ time stamp ไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับ สามารถเลื่อนดูได้เลย ก่อนอื่นก็มาเริ่มกันที่ Archon Shard ที่ผมเลือกใช้นะครับ ตอนนี้ผมใส่เป็น Violet Archon Shard หรือว่าเรียกว่า shard ม่วงนะครับ แบบธรรมดาอยู่ 3 ก้อน เพื่อ ใส่เพื่อเพิ่มค่า Melee Critical Damage นะครับ ไปก้อนละ 25% แต่ถ้าเรามี Max Energy มากกว่า 500 นะครับ มันจะคูณ 2 ครับ ถ้าใครมีแบบ Tau Force ก็เลือกใส่แบบ Tau Force ก็ได้นะครับ โดยที่ ของ Tau Force จะเพิ่มค่า Melee Critical Damage เป็น 37% นะครับ ส่วน shard อีก 2 อันผมเลือกใส่เป็น Ember Archon Shard ครับ เพื่อเพิ่ม Casting Speed ไป shard ละ 25% หรือถ้าใครมี Ember Shard แบบ Tau Force นะครับ เอา Ember Shard Tau Force มาใส่ 1 อันก็ได้ แล้วก็ที่เหลือเป็น shard ม่วง มาดูกันที่ Build Atlas ที่ผมจัดไว้นะครับ ผมได้นำเอาสกิล Nourish มาใส่แทนที่สกิล Tectonic นะครับ เพื่อนำมาช่วยเรื่อง Energy แล้วก็เพิ่ม Viral Damage ให้กับอาวุธครับ Aura เป็น Aura Melee Guidance นะครับนำมาเล่นกับ ปืน Rauta combo กัน ทำให้ Combo Duration ของ Melee เราครับ มันไม่ลดลงไป Augment ใบที่ 1 ครับ Rubble Heap เมื่อค่า Rubble สูงกว่า 1,400 นะครับ สกิล Landslide ของเรา จะสามารถใช้ได้โดยที่ไม่เสีย Energy ครับ แล้วก็เพิ่ม damage ไปคูณ 2 แล้วก็ทำให้ความเร็วในการพุ่งคูณ 2 ด้วย Augment ใบที่ 2 ครับ Path of Statue นะครับ เมื่อใช้สกิล Landslide จะมีหินเป็นทางตามหลัง และเมื่อมีมอนมาโดนครับ ก็จะโดนแช่ให้กลายเป็นหินด้วย มอนที่โดนแช่ให้กลายเป็นหินก็จะโดน สกิล Landslide ของเราต่อยแรงขึ้นครับ Arcane Avenger เอามาใช้เพื่อเพิ่มค่า Critical Chance เมื่อเราโดนโจมตีนะครับ แล้วก็ More Augmented เพื่อเพิ่มค่า Strength ไปอีก 60% เมื่อ stack ถึง 250 ส่วน mod อื่นๆ ก็มีเพิ่มค่า Duration เพิ่ม Energy Max Prime Flow นี่จำเป็นครับ เพราะว่าทำให้ shard ม่วงเรา ทำงานครับ ไอ้ double ครับ double crit damage ครับ แล้วก็ mod เพิ่มเลือด ไอ้ Umbral Intensify เพื่อเพิ่มค่า Strength ครับ ส่วน 2 ใบนี้ก็เพิ่มค่า Range Mod Prime Sure Footed นะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้คือ passive ของ Atlas เมื่อตอนอยู่บนพื้น Atlas จะไม่โดน status แบบ knockdown นะครับ เอาใบไหนมาใส่แทนก็ได้ครับ ถ้าสมมุติว่าไม่มี Prime Sure Footed นะ ใส่ Preparation ก็ได้ครับ อันนี้จะเป็น config ของปืน Rauta นะครับ ปืน Rauta ผมจะใช้เพื่อเก็บ combo อย่างเดียวนะครับ จะไม่ใช้ทำ damage Build ก็คือ build เป็น Multi Shot Fire Rate แล้วก็ Reload Speed นะครับ และ Arcane ที่เลือกใช้ก็เป็น Primary Accelerate นะครับ เมื่อนำไปใช้คู่กับ Skill Knowledge มันจะทำให้เราสามารถ Re Energy ได้นิดหนึ่งครับเป็นตัวช่วยเรื่อง Energy นิดหน่อย ส่วน Incarnon Evolution ของ Magistar นะครับ perk ที่ 2 จะสามารถเลือกใช้เป็น perk อันไหนก็ได้ครับ เพราะว่ามันบวก Melee Damage 100%เท่ากัน ส่วนอันที่ 3 ผมเลือกใช้เป็น Swift Break เพื่อทำให้เราสามารถ Heavy Attack ได้เร็วขึ้น จะได้เปลี่ยนเป็นโหมด Incarnon ได้เร็วขึ้นครับ ก็ Evo อันที่ 4 ผมเลือกเป็น Critical Parallel ครับ เพื่อเพิ่มค่า Critical Chance ไปอีก 16%แล้วก็ Critical Damage Multiplier ไปอีก 1.0 ครับ การจัด mod ของ Magistar นะครับ ผมจะบิวไว้เป็นธาตุ Toxin ล้วนครับ แล้วก็ใส่ Melee Exposure เพื่อเพิ่มค่า Corrosive Damage ก็ Riven เป็นบวก Critical Chance แล้วก็บวก Critical Damage นะครับ Negative ของผมมันไม่ค่อยดี ผมก็เลยต้องใช้ตัว Heavy Attack Efficiency ตัวนี้มาช่วยครับ คือใส่ยังไงก็ได้ครับ ให้ค่า Heavy Attack Efficiency ครับ มันไม่ใช่ศูนย์ครับ แล้วก็ไม่ติดลบ จะใส่ Focus Energy แทนก็ได้ ถ้าอันนี้มันไม่ใช่ลบ Heavy Attack Efficiency นะสำหรับ build นี้นะครับผมใช้เป็น Nautilus เพื่อใช้ในการรวบมอนนะครับ เพราะ Precept Mod ของ Nautilus คือมันจะรวบมอนในระยะ 30 เมตรเข้ามานะครับ แล้วก็จะติด cooldown 15 วินาที แล้วก็สามารถใช้ Manifold Bond นะครับ มาใช้ combo คู่กันได้ เมื่อฆ่ามอนที่มันมี status มากกว่า 3 status ขึ้นไปครับ มันจะลดระยะเวลา ability cooldown ไป 3 วินาทีต่อ 1 ตัว แล้วก็ mod อื่นๆ ก็ mod ทั่วไปครับ ใส่เลือกใส่ได้ตามสะดวกเลย Momentous Bond ครับ เมื่อเราฆ่า Eximus จะได้ Random Status Damage ให้กับปืนของ Sentinel เรานะครับ แล้วก็ได้ลดระยะเวลา Recovery ไปอีก 18 วินาทีด้วย สำหรับปืนของ Nautilus ในวันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็น Helstrum โดยจัด build ไว้เป็น Viral Radiation แล้วก็ Heat นะครับ build เน้นไปที่ Multi Shot นะครับ แล้วก็ Status Chance แล้วก็ Prime Fire Storm ทำให้กระสุนของ Helstrum ครับระเบิดได้กว้างขึ้น ก็อีกหนึ่ง Arcane ที่ต้องใส่กับตัว Drifter หรือว่า Operator ของเรานะครับ ก็คือ Magata Grace ครับ ทำให้ค่า Critical Damage เพิ่มอีก 300%ให้กับ Magistar ของเรานะครับ สำหรับวิธีการเล่นนะครับ เมื่อเราเข้าด่านมาเราก็ทำการ Melee Transference ผ่าน Drifter หรือ Operator ของเราก่อนนะครับ เพื่อทำให้ Magata Grace มันทำงานนะครับ แล้วหลังจากนั้นเมื่อเรา มีศัตรูเข้ามาแล้วก็กด Skill Knowledge นะครับ แล้วก็ยิงศัตรูให้ combo ของ Magistar ครับ มันเป็น 12x หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนเป็นโหมด Incarnon ครับ แล้วก็ไล่ต่อยมันได้รัวๆเลย เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการให้ดูนะครับ เรากด Skill Knowledge ไว้
They have just shut down all systems.
แล้วก็ รอศัตรูเดิน
I'm sending life support capsules your way.
เข้ามา ถ้า Energy ไม่พอเราสามารถวาง Energy Pad ได้ หรือว่าจะรอ Energy Re มาก่อนก็ได้ ตอนนี้ก็เราก็เปลี่ยน Magistar ให้เป็นโหมด Incarnon นะครับ combo ก็จะอยู่ที่ 12x ตลอดเวลา โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเก็บ combo ใหม่ หลังจากนี้แล้วก็ไล่ต่อยได้รัวๆเลย นี่ครับ เมื่อค่า Rubble ของเรานะครับ มันมีมากกว่า 1,400 แล้ว หลังจากนี้ Landslide เราก็จะแรงขึ้น แล้วก็จะไม่ใช้ Energy ในการร่ายนะครับ ก็หลังจากนี้จะเป็น
Tenno,
Gameplay นะครับ
prepare for life support.
Build ที่จะปรับแก้สำหรับถ้ามีการโดน nerf นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ท้ายคลิปนะครับ
I delivered a life support capsule to the area. Activating it will buy you more time.
Life support incoming. Another life support capsule is now available.
The raid is off to a successful start. Extraction is available if you need it.
ในส่วนของ Build ถ้าสมมุติว่ามีการ nerf เกิดขึ้นนะครับ ก็มีการปรับแก้นิดหน่อย แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะยังเล่นได้เหมือนเดิม แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีการ nerf ครับ ก็ยังใช้ build เดิมได้ไม่ต้องแก้นะครับ อย่างแรกเลยแก้แค่ออร่าครับ เปลี่ยนจาก Melee Guidance ครับ เป็นออร่าอะไรก็ได้ตามสะดวกครับ อันนี้ผมจะใส่เป็น Steel Charge แทน แล้วก็ Rauta นะครับ เปลี่ยนจาก Primary Accelerate นะครับ เป็น Primary Dexterity ครับ ก็ Magistar เปลี่ยนจาก Reflex Coil นะครับ มาเป็น Gladiator Might แค่นี้เลยครับ ปรับแก้